สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ สำหรับวันนี้เรามาอัปเดตพลังงานภาพรวมนะคะ ของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดในราศี มังกร พฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ อัปเดตพลังงานภาพรวมในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจนะคะว่าตัวเองอยู่ในราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ ก็ เช็คได้จาก description นะคะ ที่เตยแปะไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เช็คกันในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็ต่อด้วยความรักทั้งของคนโสดและคนมีคู่นะคะ เรามาเริ่มกันที่ เรื่องของการงานการเงินก่อนเลยนะคะ การงานการเงินของเพื่อนๆชาวธาตุดิน มังกร พฤษภกันนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การงานการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ มา โอเคค่ะ ตัวตนของคุณในตอนนี้ โอ้โห The Chariot นะคะ มีพลังงานล้นเหลือเลยนะคะ ที่จะไปทำงานนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เอ่อ ติดต่อต่างประเทศนะคะ เอ่อ หรือยานพาหนะนะคะ อืม เพื่อนๆอาจจะเป็น อ่า คนที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับพวกสายการบินวิศวะนะคะ ยานพาหนะการเดินทางอะไรต่างๆเนาะอืม ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าหลักๆแล้วมีไฟมากๆเลยนะคะ ที่อยากจะไปข้างหน้านะคะ พัฒนา พัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้นะ โอ้ ดีมากค่ะ พลังงานดีมากนะคะ อืม Page of Cups ค่ะ แล้วก็ The High Priestess Four Wands Queen of Swords ค่ะ แล้วก็ The Emperor นะคะ ปิดท้ายด้วย Seven of Wands ค่ะ อืม โอเค ด้วย ด้วยพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ ที่ค่อนข้างจะมีไฟมากๆเลยนะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ โอ้ พุ่งตัวมากเลยนะคะ ไพ่เนี่ยเหมือนอยากจะเตือนให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อ ค่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ทำอะไรด้วย ด้วย เอ่อ ความคิดที่รอบคอบ แล้วก็ใช้ passion ใช้ความปรารถนาความชอบความรักเนี่ยเข้าไปในเรื่องของการทำงานด้วยอะไรแบบนี้ คือทำงานแล้วมี energy ที่ดีอะได้ แต่ว่าอาจจะต้องใส่ในเรื่องของความสุขของตัวเองเข้าไปด้วย สิ่งนี้เนี่ยจะช่วยผลักดันให้เพื่อนๆนะคะ มีพลังงานที่ดีนะคะ เอ่อ มีเซนส์ มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องของการงานได้เฉียบแหลมมากขึ้นนะคะ High Priestess เนี่ย เอ่อ เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ เอ่อ เป็นผู้หญิงที่ฉลาดนะคะ แล้วก็เซนส์แรงด้วยนะคะ อืม เรียกได้ว่ามันก็จะช่วยเสริมให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อ มีวุฒิภาวะมากขึ้น มีความใจเย็นมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความละเอียดรอบคอบในแบบของผู้หญิงมากขึ้น อะไรแบบนี้ เพราะการที่จะเป็น The Chariot อย่างเดียวเนี่ย เตยคิดว่าบางทีอ่ะใจร้อนเกินไป มันก็อาจจะทำให้ผิดพลาดได้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยมีเป็นคนที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะ ในเรื่องของการงานนะ เอ่อ เตยมองว่าจริงๆแล้วอ่ะครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะ ให้การสนับสนุน support เพื่อนๆได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้ว เอ่อ สิ่งสิ่งนี้มันทำให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อ มีความฉลาด มีความเข้มแข็ง มีความ strong มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงาน มีมุมมอง มีวิสัยทัศน์ในการทำงานที่นิ่งขึ้น แล้วก็มีการตัดสินใจที่เด็ดขาด อะไรแบบนี้มากขึ้นนะ อืม มีพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะ มาทั้งไฟทั้งลมนะคะ ก็อย่าลืมเติมน้ำด้วยนะคะ Page of Cups เข้ามาเตือนเนาะ อืม เพื่อนๆนะคะ อาจจะมีการติดต่องานกับชาวต่างชาติ ชาวต่างประเทศจริงๆ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ หรือกำลังเพ่งเล็งคุณอยู่นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ให้รู้จักที่จะมีความ เอ่อ flexible ยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ให้ อาจจะต้อง เอ่อ มี เขาเรียกว่า ให้นึกถึงในเรื่องของ seniority ไว้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความนอบน้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอ๋ออย่าใช้ ความเชื่อมั่นของตัวเองในทางที่ผิดเอ่อเชื่อมั่นตัวเองอะได้ เพียงแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะคะว่าสถานการณ์รอบด้านเป็นยังไง เราต้องพึ่งพาใคร พึ่งพาอาศัยใคร ใครมีเมตตากับเรานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าใช้อีโก้ให้มากนักเนาะ บางเรื่องอะเราก็ต้องวางไว้นะคะ อืม แล้วก็โฟกัสในส่วนงานของตัวเองนะคะ ใช้ความพยายามความมุมานะนะคะ โฟกัสกับตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งกับใครนะคะ ก็คือโฟกัสในจุดที่ตัวเองยืนอยู่นี่แหละ แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะ เตยคิดว่าในครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชาวธาตุดินนะคะ จะมีพลังงานดีๆ ในการลุกขึ้นมาทำงานทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเลยแหละนะ แล้วมันก็จะโดดเด่นด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเพ่งเล็งคุณอยู่เนี่ย ก็จะเห็นความสามารถของคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการทำงานมากแค่ไหนนะคะ เรามาดูในเรื่องของ Angel Answer กันหน่อยนะคะ ว่า Angel Answer จะให้คำแนะนำกับเพื่อนๆชาวธาตุดิน เกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้ว่าอย่างไรบ้าง ขอไพ่หนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะ โอ้ Ask your angels นะคะ อืม เพื่อนๆอาจจะต้อง เอ่อ สละเวลานะคะ ในการทำงานสักนิดหนึ่งนะคะ ตื่นเช้ามานั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์นิดนึงนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆนับถือศาสนาอื่นๆใดๆนะคะ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ แต่การนั่งสมาธิเนี่ยเตยคิดว่าเอาไปปรับใช้ได้กับทุกศาสนาอยู่แล้วนะคะ เตยคิดว่าสิ่งนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะมีเซนส์แล้วก็มีสัญชาตญาณในการทำงานได้ดีขึ้นนะคะ อืม เพื่อนๆก็จะได้รับพลังงานดีๆจากเบื้องบนด้วยอะไรแบบนี้นะ เรามาต่อกันที่ Moonology นะคะ Moonology ว่าอย่างไรบ้างเอ่ย ขอ หนึ่งใบให้กับเพื่อนๆชาว ธาตุดินนะคะ ในช่วง ปักหลังเดือนมิถุนายนนะคะ Adjustments are required นะคะ อืม เป็นช่วงที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องปรับตัว ปรับทัศนคติ ปรับ ทัศนวิสัยตัวเอง ความคิด mindset ของตัวเองบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวของเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันได้ดีขึ้น อะไรที่มันยึดถือไว้แล้วมัน มันไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบ้างนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขขึ้นในเรื่องของการเงินการงานในช่วงปักหลังเดือนมิถุนายนนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ เอาไปปรับใช้กันดูเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักนะคะ ของชาวธาตุดินนะคะ มังกร พฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ คนโสดนะ มาดูกันว่าความรักนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน อ่า สองอาทิตย์สุดท้ายนะคะ ของเดือนมิถุนายน จะเป็นอย่างไร สิบใบมาค่ะ ตัวตนของคุณนะคะ ว้าว Queen of Wands นะคะ ช่วงนี้คุณมีพลังงานดีๆมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ คุณดูดีมีเสน่ห์มากนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งนี้มันอาจจะช่วยทำให้คุณน่ะดึงดูดพลังงานดีๆ ความรักดีๆเข้ามาหาคุณก็ได้นะ นี่ไง The Lovers เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำเป็นยังไงล่ะ มาเลยนะคะ ช่วงนี้นะอาจจะได้ติดต่อพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่สามารถจะพัฒนาไปเป็นคู่รักคู่แท้สำหรับคุณได้นะคะ Seven of Wheels ค่ะ อืม Page of Swords นะคะ Five of Cups ว้าว The Emperor Four of Wands Seven of Wands Ten of Wheels นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Two of Wheels นะคะ ว้าว เอ่อ ที่ผ่านมานะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะ แต่คิดว่าคุณเนี่ยมีเรื่องที่ผิดหวังเสียใจกังวลใจรู้สึกเสียดายมาก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวใดๆก็ตามที่ทำให้คุณน่ะยังมีความเศร้าหมองอยู่นะคะ สาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากการที่ใครคนหนึ่งมีภาระหน้าที่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหรือพยายามโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงให้กับชีวิตนะการงานของตัวเองอยู่ มันก็เลยอาจจะทำให้ความรักเนี่ยมันจืดชืดลงไปนะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะมีคนของเขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้อะไรแบบนี้นะ อืม แต่นั่นก็เป็นอดีตเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคุณก็ไม่ได้แคร์กับในเรื่องของอะไรที่เป็นทุกข์ใจสักเท่าไหร่นะคะ คือมองว่าปัญหาเนี่ยมันมีไหม มันมีนะคะ แต่มันก็เป็นแค่ Page of Swords เท่านั้นนะคะ ในสายตาคุณเนี่ย คุณคิดว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรในเรื่องของความรักหรือการทำงานอะไรก็แล้วแต่ คุณมองว่ามันเป็นเรื่องเล็ก คุณ control ได้จัดการได้ การทำงานเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะแบบ มีไฟมากๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงของการ เอ่อ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยู่ในช่วงที่จะต้องพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่คุณมีความตั้งใจที่แบบแน่วแน่มากๆ ที่จะทำให้มันสำเร็จ แล้วคุณก็เชื่อในตัวเองด้วยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะดีขึ้น มันจะปังนะ อืม แล้วสิ่งสิ่งนี้ด้วยความที่คุณน่ะมี mindset แบบนี้ มันเลยดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ คุณสวยดูดีมีเสน่ห์มาก ต่อให้คุณเป็นผู้ชายก็เหอะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเลย แล้วมันก็ช่วยดึงดูดความรักดีๆ คนดีๆเข้ามาด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ เอ่อ อาจจะ คุณอาจจะเคยรู้จักเขามาแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ ที่เคยรู้จักกัน มีความสัมพันธ์กัน เคยพบเจอพูดคุยกันมาก่อนนะคะ แต่ไม่เคยสานสัมพันธ์กันไปถึงจุดมุ่งหมายที่คุณเคยหวัง แต่ตอนนี้แต่คิดว่าเขาอยู่ข้างๆคุณแล้ว แล้วคุณก็มองเห็นแล้วว่าคนไหนที่มี potential มี เอ่อ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นคู่ของคุณได้ อืม คุณมีความรักดีๆในใจ คุณเชื่อว่าใคร เอ่อ คนที่ใช่จะเข้ามาหาคุณสักวันหนึ่งเมื่อมันถึงเวลาแบบนี้นะคะ พลังงานคุณดีมากเลยนะ ชาวธาตุดินนะ อืม ในช่วง สอง สัปดาห์นะคะ ต่อจากนี้นะ ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ ตัวงานตัวเงินคุณเนี่ยปังมากนะคะ เอ่อ การเงินคุณเนี่ยจะค่อยๆผลิดอกออกผลนะคะ จากเจ็ดเหรียญนะคะ ไปเป็นสิบเหรียญเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องมีในเรื่องของการหมุนเงินอยู่บ้าง แต่เตยมองว่า เอ่อ คุณหมุนเงินเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีเงินเก็บในระยะยาวนะคะ แล้วคุณก็เริ่มที่จะมีเงินเก็บแล้วด้วย เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้อู้ฟู่นะคะ คุณรู้ว่าอะไรคือรายรับรายจ่ายคุณหมุนได้ แล้วก็คุณก็มีเก็บด้วยนะคะ จากที่คุณเคยลงลงทุนลงแรงกับมันไปเนี่ยนะคะ มันค่อยๆผลิดอกออกผลแล้วในสองสัปดาห์นี้เนาะ เอ่อ การงานของคุณนะคะ อาจจะมีการได้ติดต่อเกี่ยวกับ เอ่อ ชาวต่างชาตินะคะ เอ่อ เกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการ เอ่อ คนมียศมีตำแหน่งนักการเมืองคนมีชื่อเสียงต่างๆ Celebrities ในสังคมของคุณ อย่างนี้นะคะ หรืออาจจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อของคุณก็ได้นะคะ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้มันจะทำให้คุณมีความมั่นคง มีความมั่นมั่งคั่งในระยะยาวได้อย่างแน่นอน คุณไม่ต้องห่วงเลยสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะค่อยๆงอกเงยขึ้นมาก็เหอะ แต่เตย มองเห็นเลยว่าสิ้นเดือนนี้คุณจะเห็นตัวเงินอย่างชัดเจนมากๆ แล้วคุณจะแฮปปี้มากๆกับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ คนคนนี้นะคะก็อย่างที่บอกแหละนะคะ อาจจะมีพื้นเพที่ต่างจากคุณ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ อยู่กันคนละพื้นที่ ก็ใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะค่อยๆงอกเงยนะคะ อาจจะไม่ได้มีความโรแมนติก เพราะว่ามีแต่ดินนะคะ แล้วก็เป็น The Emperor ด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้มีความหวานให้แก่กัน แต่คุณก็มองเห็นแล้วว่า เอ่อ อนาคตเนี่ยมันสา- สามารถที่จะมีความหนักแน่นมั่นคง และมีความชัดเจนกันไปได้นะคะ คุณอาจจะไปเจอกับใครที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า อันนี้ต้องเช็คให้ดีๆด้วยนะคะ เอ่อ การที่ไม่ชัดเจน อ่า การที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขา เขามีพันธะภาระหน้าที่ในครอบครัวของเขาหรือเปล่า มียังคงอยู่ในสถานะของการแต่งงานหรือเปล่า อันนี้ต้องดูนะ ต้อง ต้องดูแบบเคส by เคสเลยนะคะ ถ้า ถ้ายังไม่ อ่า ไม่ถึง ไม่ถูกที่ถูกเวลานะคะ ก็พักไว้ก่อนแล้วค่อยๆไปนะคะ บนพื้นฐานความเป็นเพื่อน แล้วคุณก็พัฒนาตัวเองไปในระหว่างนี้นะคะ เตยคิดว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองนะคะ ถ้าเขาหรือคุณนะมีครอบครัวอยู่แล้ว อาจจะอยู่ในจุดที่ว่ากำลังลังเลแล้วแหละว่าความสัมพันธ์นะมันจะไปต่ออย่างไร เพราะว่าเหมือนในใจเนี่ยมันไม่ค่อยมีความมั่นคงในเรื่องของ อ่า ครอบครัวของเขาหรือของเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเตยมองว่าในระยะยาวมันจะค่อยๆมีความมั่นคง ค่อยๆมีความชัดเจนกันไปมากขึ้นนะคะ เพราะอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเชื่อนะคะว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ยังไงก็ให้อดใจรอนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ แต่คิดว่าคนคนนี้สามารถที่จะพัฒนากับคุณไปได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาของมันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่บนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนไปนะจ๊ะ อืม ถ้าใครไม่ได้มีเคสแบบนี้นะคะ เตยก็คิดว่าค่อยๆอดใจรอไปนะคะ ความสัมพันธ์จะค่อยๆชัดเจนไปตามกาลเวลาของมันเองนะคะ เรามา อุ้ย เอาใบ เอาใบไหนดี มาสองใบเลย Angel Answer นะคะ ขอหนึ่งใบให้กับเพื่อนๆ ชาวธาตุดินนะคะ โอ้ นี่ไง within the next few weeks นะคะ ชาวธาตุดินไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างที่เตยบอกไปเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ อีก สองสาม เดือนข้างหน้าเตยมองว่ายังไงได้มีการลงตัวกันแน่ๆนะคะ ใครที่เป็นคนคุยอาจจะมีสถานะที่ชัดเจนกันมากขึ้นนะคะ อืม ถ้าใครที่ไปเจอกับใครที่มีพันธะภาระหน้าที่ครอบครัวของเขาอยู่แล้วเนี่ย เตยคิดว่าเขาจะเคลียร์ตัวเองได้ในที่สุดนะ ในระยะ สองสาม เดือนหลังจากนี้นะ เรามาดูกันที่ Moonology นะคะ Moonology ว่าอย่างไรเอ่ย Moonology บอกว่า A time for healing ค่ะ โอ้ อย่างที่เตยบอกไปนะคะ ว่าเพื่อนๆน่ะอาจจะไปเคย เอ่อ เคยไปเจอความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ดีต่อใจกันมานะคะ อาจจะไปเจอคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือคนที่ให้ความชัดเจนกับเพื่อนๆไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ หรือตอนนี้ถ้ายังเจออะไรแบบนั้นอยู่นะคะ ช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆจะใช้เวลากับตัวเองนะคะ ดูแลความรู้สึกตัวเอง ดูแล เอ่อ ความ รักตัวเอง การรักตัวเอง ดูแลตัวเอง คนในครอบครัวของตัวเองนะคะ คนที่คุณรักก่อนนะคะ แล้วความรักเนี่ย มันจะค่อยๆเข้ามานะคะ ตามพลังงานของคุณเลย ถ้าคุณพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ว่าคุณดูแลตัวเอง รักตัวเองได้ และคุณพร้อมที่จะมอบความรักให้คนอื่นๆแบบ unconditional อะค่ะ นะ สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยดึงดูดพลังงานดีๆ ความรักดีๆ เข้ามาหาตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนอย่างที่เตยบอกเลย ตอนนี้นะคะ take your time นะคะ for healing yourself นะคะ ใช้เวลาตรงนี้นะคะ ที่จะ ดูแลรักษาจิตใจของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็รอนะคะ อีกสองสัปอ่ะไม่ใช่สองสัป เอ๊ะ เดี๋ยว within the next few weeks ไม่ใช่มันสิ เออ อีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรับรู้แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อในทางไหนเนาะ อืม แล้วเตยก็มองว่ามันเป็นเรื่องดีๆด้วย เพราะว่ายังไงคนคนนี้เนี่ย The Lovers ขึ้นมาเตยคิดว่ายังไงได้พัฒนากันแน่ๆนะคะ ใจเย็นๆเนาะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองไปก่อนนะจ๊ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆชาวธาตุดินคนโสดมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปกันในวันนี้นะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างที่บอกมันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ก็นำไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปก็ฝาก subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เรามาต่อกันที่คนมีคู่เลยนะคะคนมีคู่ คนมีคนคุยนะคะ อืม เรามาดูกันว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงสองสัปดาห์ หลังของเดือนมิถุนายน โอเคค่ะ ตัวตนของคุณนะคะ Knight of Swords นะคะ ช่วงนี้เนี่ย โอ้โห น่าจะอารมณ์ร้อนเป็นพิเศษเลยนะคะ ระวังเรื่องของคำพูดคำจา การขับรถเร็ว ยานพาหนะ การเดินทางอะไรต่างๆ ระมัดระวังนะคะ เอ่อ มีสตินะคะ อย่าใช้อารมณ์เป็นหลักนะ ชาวธาตุดินนะ ในช่วงนี้นะคะ อืม Queen of Wands นะคะ <laughs> The Hangman ค่ะ The Hierophant The Fool Eight of Swords Three of Wands โอ้ Ten of Swords ค่ะ Four of Wands แล้วก็ King of Wheels โอเค ชาวธาตุดิน อืม เตยรู้สึกถึงความดราม่าอย่างต่อเนื่องของชีวิตคุณเลยนะคะ เอ่อ ที่ผ่านมานะ คุณเป็นคนที่รักอิสระนะคะ อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีการเดินทางนะคะ ปัญหาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องระยะทาง หรือว่าการทำงานภาระหน้าที่ของคุณนะคะ อืม ที่คุณจะเหมือนไม่ได้อยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นหลักอะไรแบบนี้ มันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะ ชีวิตคู่ของคุณมีปัญหานะคะ อืมปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะหัวร้อนเป็นพิเศษ แต่คิดว่ามีใครสักคนหนึ่งปั่นคุณนะคะ หรือไม่คุณก็ปั่นตัวเองนั่นแหละ ด้วยความที่เชื่อมั่นในตัวเองมากมายนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวเขาเนี่ย แต่คิดว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว่า เอ่อ อยากจะจบความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เขาก็มองว่าอาจจะจบหรือจะไปต่ออะไรก็ว่ามา เขาอะเหมือนพร้อมแล้วที่จะพูดคุยกันอย่างแบบแฟร์ๆยุติธรรมอะไรแบบนี้ พลังงานตรงนี้อาจจะสลับกันได้นะคะ อืม สำหรับตัวเขาเนี่ยเขามองว่าสิ่งที่ผ่านมากับความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้า แล้วมันก็เจ็บไปหมดแล้ว ถ้าจะเจ็บจะจบก็โอเคอะไรแบบนี้นะคะ ตัวเขานะ อืม ตัวคุณนะคะ ตอนนี้บอกเลยนะคะว่าอย่าเพิ่มปัญหาให้กับความสัมพันธ์เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อนะคะ ก็ใช้คำพูดที่มีต่อกันให้ดีนะคะ อย่าใช้อีโก้ อย่าใช้ความมั่นใจ คุณอาจจะเป็นคนเก่งในเรื่องของการงานก็จริง แต่เตยมองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยต้องเบาลงนะคะ เบาลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเย็นเข้าลูบมากขึ้นนะคะ อย่าใช้แต่อารมณ์คำพูดคำจาทำลายทิ่มแทงกัน เพราะตัวเขาเนี่ยมันเจ็บแล้ว เจ็บไปหมดแล้วเป็นสิบดาบแล้วนะคะ ถ้าคุณเอ่อเพิ่มปัญหาให้กับความสัมพันธ์นี้เข้าไปอีกเนี่ยเตยมองว่ามันอาจจะจบก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ บริหารความรักให้เหมือนบริหารงานนะคะ เออ ใจเย็นๆกันนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ในช่วง อ่า สองสัปดาห์นะคะ จากวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ ชาวธาตุดินสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คุณอาจจะเนี่ยอาจจะผิดหวังเสียใจในเรื่องของคำพูดคำจาหรือการกระทำนะคะ ที่คุณเคยทำมานะคะ หรือใดๆก็ตามแหละเตยก็ไม่อยากจะโทษคุณฝ่ายเดียวนะคะ มันก็อาจจะเป็นคุณทั้งคู่ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆมีปัญหาสะสมไปนะคะ อย่างไรก็ตามนะ ดูแล้วมันจะมีความที่จะต้องอดทนรอคอยอึดอัดใจกันนะคะ ความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะจบนะ เตยขอเตือนก่อนนะคะ พูดแบบไม่อวยเลยนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ แต่ถ้าคุณมองว่าโอเค ถ้ามันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ เป็นกัลยาอ่ะ กัน ลิ้นพันขออภัยค่ะกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้นะคะ ถ้าคุณยังมีภาระหน้าที่ในเรื่องของการเป็นครอบครัว การดูแลลูกนะคะ หรือเรื่องการงานที่มันยังต้องผูกกันอยู่ ก็ดูแลกันให้ดีแค่นั้นนะคะ แล้วก็รับผิดชอบงาน รับผิดชอบการเงินอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นิ่งให้เป็นนะคะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามันถึงช่วงเวลาของมันนะ มันจะต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะทางใดก็ตามแหละนะ แต่ขอให้คุณมีสตินะคะอืม อะไรที่มันจบลงไปไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตคุณมันจะต้องจบลงไปด้วยนะคะ ชาวธาตุดินเนาะ แล้วเป็นไปได้ก็อยากจะให้ลองเข้าหาธรรมะกันนะคะ หรือจะเป็นศาสนาใดๆก็ ก็ตามนะคะ อยากแนะนำให้ลองนั่งสมาธิดู ก็จะทำให้คุณมีสติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆ ถ้ายังไปต่อกันได้เตยก็มองว่าจริงๆแล้วมันก็ยังพอไปต่อกันได้นั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่า เอิ่ม ปัญหาอะไรที่มันแก้ไม่ได้ก็คือปล่อยทิ้งไปนะคะ แล้วก็แก้เฉพาะปัญหาที่มันยังพอแก้กันไหว Angel Answer ว่าอย่างไรนะคะสำหรับชาวธาตุดินคนมีคู่เนาะ Yes อืม จริงๆเตยคิดว่า Angel Answer อยากจะบอกว่าใช่ อย่างที่เตยพูดไปนั่นแหละถูกนะคะ คือต่อให้ดวงมันจะมาว่าจบหรือไปต่อนะคะ แต่การกระทำของคุณณปัจจุบันนี้คือสิ่งที่สำคัญ คือสิ่งที่กำหนดดวงชะตาของคุณได้ดีที่สุดนะคะ มาดู Moonology กันค่ะ Moonology ว่าอย่างไรเอ่ย Moonology บอกว่า your commitment is being tested นะคะ อืม นี่ไง ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันกำลังถูกทดสอบอยู่นะคะ ว่าคุณและเขามีความหนักแน่น มีเจตนาดีกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปต่อได้มากแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณยังรักกันนะคะ ลองถามใจตัวเองดู แล้วลองหาวิธีที่จะไปต่อนะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าโอเคมันต้องจบแล้ว แล้วมันดีต่อคุณทั้งคู่มากกว่า ก็ปล่อยให้มันจบก็ได้นะคะ แล้วก็รักษามิตรภาพที่ดีๆต่อกันไว้นะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์มันจบ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องว่าแตกหักกัน ไม่เผาผีกันนะเนาะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆชาวธาตุดินมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปกันในวันนี้ อะไรที่ดีก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ ไม่ต้องโวยวายนะจ๊ะว่าไม่ตรง ไม่ใช่ อะไรแบบนี้นะ ก็อย่างที่บอกกันอยู่เสมอว่ามันเป็น general reading เป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาชาวธาตุดินไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ